วันนี้เราจะมาแนะนำปืนขนาด 9 มม.นะครับ เป็นสมาชิกใหม่ของเรานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Smith&Wesson นะครับ ตัว 9 Tactical นะครับ ตัวนี้ระบบ safety ค่อนข้างที่จะเยอะนิดหนึ่งนะครับ ก็ก่อนอื่น เคลียร์ปืนก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย โอเค แล้วก็อธิบาย safe ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น safe นี่ก็ safe นะครับ เห็นไหม ปุ๊บ กดขึ้นนะครับ ดึงสไลด์ปุ๊บ เห็นไหม ขึ้นง้างนกแล้วนะครับ แต่ ยิงไม่ได้ เพราะมันมี safe ระบบที่แม็กอีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับ ถ้าแม็กไม่ได้อยู่ตรงนี้ยิงไม่ได้นะครับ ยิงไม่ได้นะ เห็นไหม ปุ๊บ นี้ลดนกก่อนนะครับ โอเค แต่ตัวเนี้ย ตัว safe ที่มือเนี่ยครับ ถ้าเราไม่เอาขึ้นเนี่ย เราดึงสไลด์ยังไงนกก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู safe ที่แม็กนะครับ เอาลูกออกก่อน ไม่มีลูกนะครับ ดูนะครับ อันนี้ถ้าเราไม่ safe ขึ้นก็ยิงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวดูกัน ค้างปกตินะครับ ปกติของมัน โอเค แต่ทีนี้ เมื่อเราปลด safe ที่ ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วเราลองมาดึงดู ก็ โทษ เห็นไหม ยิงได้นะครับ เห็นไหม เสร็จแล้วปุ๊บ ยิงต่อเนื่องได้เลย ปุ๊บ ปุ๊บ เห็นไหมครับ นี่ คือระบบ safety ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึง ตัวนี้ ได้มาก็ในราคา 50,000 บาทนะครับ แต่ว่า ถ้าอยู่ที่ร้านก็จะประมาณอยู่ที่ 70,000 ถึง 80,000 บาทนะครับ ที่เขาเล่นกัน Smith&Wesson นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ